หูฟังเดนอนเอ็กซ์ไซส์ฟิก
มาดูกันต่อกับเกมจานร่อนมาแล้วครับนี่ครับจับคู่กันแล้วก็โยนจานร่อนให้โดนแก้วของคู่ต่อสู้ครับแม่ซึ่งตอนนี้ครับ บิลล่ากับจูนครับคะแนนนำโด่งไปเลยทีเดียวอ่ะโอ้โหจะตามทันไหมล่ะเนี่ยแม่สะใจจริงๆครับเอนจอยเอมิเจอกับโมโม่และตาลบ้างครับ โอ้โหนี่ก็แม่นเหลือเกินครับ ดูครับเอมินะไม่ธรรมดาครับนั่น เฮ้ย อะไรอะ แพ้แบบไม่ทันตั้งตัวเกิดอะไรขึ้นอะเอมิแม่นมากๆครับดูครับล่อนอันแรกโดน อันที่สอง โดน เรียกว่า แพ้แบบยังไม่ทันตั้งตัวเลยเอมิโยนแม่นจริงๆครับเนี่ยโอ้โห เอนจอยกับเอมิได้เป็นสองคะแนนครับ จูนมิล่าเจอกับพัสเตอร์และโซ่ครับ เอาละครับ
แรงนะ
สาวๆ กับชายหนุ่มโอ้โหโยนก้นกันไปเต็มๆเล็งเป้าหรือเล็งคนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ร่วงไปก่อนเลยครับโซ่ชิงนำไปก่อนหนึ่งคะแนนและดูจูนครับสวนกลับทันทีเลยครับป้าบก้อยโอ้โหสุดยอด แม่ เหลือหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาละครับดูครับ โอ้โหโซ่จะปิดเกมครับดูครับโดนครับโดนครับ โอ้โหโซ่ภูมิใจกับผลงานแต่หารู้ไหมจูนรับได้ทันเนอะ โซ่ดีใจเกอร์เลยมันโตเอาแข่งกันต่อ พัสเตอร์กับโซ่ครับกำลัง ลุมจูนกับมิล่าครับ ซึ่งตอนนี้จูนเป็นฝ่ายปาอย่างเดียวครับมิล่าเป็นคนเก็บครับเอ้า โอ้โห ปะโธ่ นี่ครับแม่นจริงๆครับโยนปาบก็ให้ รับแก้วไม่ทันนะครับแม่ ล้มลงไปโอ้โห จูนหมดสภาพเลยทีเดียวอ่ะ เฮ้ยห่วงเสาซะงั้นปะโท ทำให้พาสเตอร์และโซ่ได้ไปสองคะแนนครับและสรุปคะแนน ดูดีๆครับ ผู้หญิงชนะทั้งสี่คนเลยอ่ะโอ้โห และนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะครับเอมี่เอนจอยมิล่าและก็จูน
เป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคนวันนี้สนุกไหมได้ทั้งปั่นจักรยาน ได้ เล่นเกมท่ามกลางสายฝนที่ไม่เคย ไม่เคยจะเล่นเลย
เอาจริงปะคือสนุกมากเลยคือแบบไม่อยากกลับบ้านคืออยากอยู่ที่นี่ไปเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
งั้นเดี๋ยวจูนอยู่นี่ไปเลย
คนเดียวนะคนเดียว
พี่ไม่จอยไม่อะพี่จอยเดียวละกัน
และที่พักของเราลันตาแคชลิน่าบีชรีสอร์ทเนี่ยแค่เปิดประตูออกมาก็เจอชายหาดสามารถไปเดินเล่นชิลๆริมทะเลได้อีกด้วยอ่ะ
หรือถ้าใครนะคะไม่อยากโดนน้ำทะเลนะคะ ก็สามารถไปว่ายน้ำในสระริมชายหาดก็ฟินได้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วครับ เราต้องขอขอบคุณที่นี่มากๆเลยที่ให้เราพักกันตลอดทริปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณไทยแอร์เอเชียมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เราบินข้ามจากกรุงเทพมากระบี่อย่างปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และกลับมาติดตามความสนุกของรายการเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเรา Strawberry Krubcake
จะร้องเพลงให้เธอฟัง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมีความหมาย วันพรุ่งนี้ไม่อาจจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร อยากจะขอให้เธอแค่เดินออกไปเปิดประตู เราจะเริ่มเดินทางวันนี้ เมื่อเวลาที่ผ่านทุกๆนาทีไม่รออะไร เริ่มเดินไป ออกไปดู จึงได้รู้ว่าไกลแค่ไหน ยังมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน